กราบสบายดีสวัสดีกันพ่อแม่พี่น้องเบิร์สผู้สู่คนเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ตามประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวเชียงก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปทำบุญนำกันหรือว่าทอดผ้าป่าสามัคคีพี่น้องเนาะอยู่บ้านอ่าลุงมอนพี่น้องเอ้ย โดยก็คืออ่าเชียงมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย อ่าทางบ้านหลวงมอนเพิ่นก็ได้จัดงานอ่าร่วมผ้าป่าสามัคคีพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็บ่เชียงก็สิได้เดินทางไปกับอ่าทีมงานพี่น้องเนาะมีทั้งอ่าบ่าวยาวแล้วก็บ่าวบุญแล้วก็อ่าบ่าวจันทร์เนาะพี่น้อง บ่เชียงก็ไปแจกน้ำแจกใน ทางกับบ่าวยาวพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะที่บ่เชียงสิได้ อ่าไปร่วมทำบุญ อ่ากับพ่อแม่พี่น้องเฮาอันอยู่บ้านดงมอนพี่น้องเนาะ อ่าถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับไปชมกันพี่น้องเนาะว่าบรรยากาศ เป็นจังไดพี่น้องเนาะโดยโดยฮะโอเคพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโดยโดยนี่ก็จะเป็นกองบุญพี่น้องเอ้ย กองบุญหนึ่งกองเนาะ โดยเพิ่นก็สิได้เอาขึ้นไปถึงอ่าศาลาหรือว่าหัวแจกนี่พี่น้อง โดย อ่านี่ก็จะเป็นอ่าอีกขั้นหนึ่งพี่น้องเนาะ โอ้นี่ก็จะมีข้องพี่น้องเอ้ยก็มีสารมุ่งมอน โดยทุกอย่างเนาะก็ข้องกับไม้ดีดอ โอ้จ้าถูกพี่น้องเนาะ โอ้แต่ว่าฟ้าฝนมาพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนตกเนาะ โอ้ยเนาะอย่างนี้ก็ พี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่มุ้งหมอต่อสาดเนาะ สาดเต็มเลยพี่น้องเอ้ย อืมอ่า โอเคพี่น้องเนาะก็อีกอ่ามุมนุ่นกับเพิ่นอ่าพอดลำเต้นเนาะพี่น้องเดี๋ยวอ่าไปเสียงสิท้ายรอบนี้ก่อนแล้วก็จังสิ อ่าไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะ
อ่าถ้า เป็นหามกองพระป่าเป็นอยู่เด้อพระเข้าไปใช้ อ่าบนตั้ง
ป้าพี่น้องเอ้ย อืม
ฮะ เป็นต้นน้ำมันอยู่ตลาดกะปิ
คนหลายพี่น้องเนาะก็เต็มวัดเลยพี่น้องเลย อ่ามากหน้าหลายตาเนาะจากบ้านใกล้เฮือนเคียงพี่น้องเลย อ่าเพิ่นก็มาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี แล้วก็มาต่อยอดน้ำกันพี่น้องเนาะอ๋อ โอ้ยพี่น้องเลยเนาะโอ้ อ่ามีแต่ต้นเงิน อ่า อ่านี่ก็จะเป็น อ่าอีกรอบพี่น้องเนาะรอบสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าจบแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะแล้วก็สิไป อ่ามุมหมดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้อ่าเข้าไปหมู่เนาะ ไปหมู่หม่องรวมอ่าถวายพี่น้องเอ้ย อ่านี่คือเป็นต้นอ่าผ้าป่ารวมพี่น้องเนาะเป็นต้นผ้าป่ารวมอ่าคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ยร่วมอ่าจิตศรัทธา อ่าสร้าง เอ่อน้ำกันพี่น้องเนาะ โอ้นี่เลยพี่น้องเนาะนี่มาเบิ่งน้ำกัน อ๋อพี่น้องมีแต่คนอ่าสูงอายุอ่าเพิ่นก็เต้นเนาะ โอ้ อ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> อ๋อพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องหลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตก เออฝนเริ่มมาเลย <laughs> อ่าชุ่มเย็นนะฝนตกเลยเนาะ
อากาศดีอากาศดี
อ๋อเด้อ
เจ้ามาแต่เช้าเหรอ
อ่าหากมาฮอดชั่วโมงหนึงพอ โอ้ โดย อ่าเนี่ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย อ่ามาเบิ่งหอกอ่ามือกองน้ำกันพี่น้องเนาะ โอ้แข็งแรงนี่ดอกเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย เจ็ดสิบสองปีอ๋อ เลยเลย โอ้นี่ อ่าเบิ่งหอกกองเนาะ อ่าเนาะม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย คักพี่น้องเอ้ย มือกลองสุดยอดเลย อ๋อ เนาะ ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย อ๋อเนาะเพิ่นฟ้อนเข้ากันนี่เด้อเนาะ อ่าบัดนี้เนาะ <laughs> โดยโอ้ยมี มีแต่ผู้งามผู้แก้มแดงไปลอยเองเนาะโอ้ <laughs> เลย อ่าเนาะได้จักรอบแล้วแม่นี่ อ๋อ รอบแรกแล้วนี่เนาะ อ๋อ เออได้นี่เนาะหลายรอบแล้วนี่ขาอ่อนแล้วนี่ อ่าน้องเลย <laughs> อ้าววันนี้เนาะเมื่อยแล้ววันนี้ อ่าหยุดแล้ววันนี้พี่น้องเลย อ่าโอเคพี่น้องเนาะ อ่า อ่าประจมพี่น้องเนาะกองตุ้มบ่รู้เลือดเพิ่นว่า <laughs> เลย เออ เออกองตุ้มบ่ไล่ใจเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เลยแม่สบายดี เออ ไปตู้ไว้ครับพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ยอ่าโอเคพี่น้องเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวไปเบิ่งอีก วัดหนึ่งก่อนพี่น้องเนาะโดย
อย่าเผาไร
อ่าโอเคพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาสู่หน้ากล้อง
แล้วก็มี
อ่าหม่องแจกน้ำพี่น้องเอ้ยทั้งบ่าวยาวเฮาเพิ่น
ครอบครัว ทานสุขสวรรค์
อ่าแก่มานี่แหละพี่น้องเนาะกับทีมงานเฮามื้อนี้ก็มาฮอดช่วงอ่าพักหนึงได้พี่น้องเอ้ย โดยก็สิได้แจกน้ำแจกในให้ทางอ่าญาติพี่พี่น้องเฮาเนาะที่บ้านใกล้เอื้อนเคียง อ่ามาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีน้ำกันพี่น้องเอ้ย โดยโดยอาจังใดกาบ่เสียงก็สิขอ อ่าพักเบรก ก่อนพี่น้องเนาะพักเบรกก็แจกน้ำแจกใน ให้ทางให้ทางอาญาติพี่พี่น้องเฮาก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะโดย อ๋อเปียกไปเลยเนาะแม่ <laughs> โดยโอ้ได้แล้วว่าน้ำ ได้แล้วเนาะโอ้โดยโดยโดย เออโดยเนาะ อ่าม่วนม่วน ยังบ่ทันได้หยุดอยู่พี่น้องเนาะ พี่น้องเลย
มันจะลูกชายของข่อย ไปบ้านน้องมอนพากันไปขายศาสตร์ขายบ่ขาดเอามาบริจาควัดเด้อ ซอยซอย ไปพากันขายหอยว่าสภาพคนขายศาสตร์ขายบ่ขาดปูศาสตร์สี่กัน
โอ้ โอ้ยม่วนคักพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพี่น้องเนาะอ่าม่วนชื่นพี่น้องได้เห็นนะกาโอ้ภาพบรรยากาศอ่าปลื้มใจพี่น้องเนาะสำหรับบ่เสียงมาเมื่อนี้ป้าดีอกดีใจอย่างสุดๆเลยพี่น้องเนาะ โดยอ่ะไปเบิ่งทางกัน พอน้อยกันเนาะอ่าพอน้อยเพิ่นตีสากพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ถือว่า จบทางกองตุ้มก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะโดยสิได้ <laughs> อีกจักช็อตหนึงก็ใช่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันยังบ่ยอมอยู่เนาะ <laughs> น้องตุ้มเพิ่นก็ยังบ่ทันหยุดพี่น้องเอ้ยเพิ่น อยากม่วนอยากชื่นอยู่เนาะ โอ้ย <laughs> อ่าโอเคพี่น้องอ่าเบิ่งมีมุมทางใน อ่าตีพี่น้องเนาะ ป้านี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มานั่งถ่าเนาะข้างในถือว่าป้าพี่น้องเอ้ย หลายเนาะโดย แล้วก็ อ่าจุดตรงมุมนู้นก็จะเป็นอ่าจุดรับ อ่าร่วมจิตศรัทธาอ่าต่อยอดผ้าป่าน้ำกันพี่น้องเนาะภายในมื้อนี้พี่น้องอยู่บ้านดงมอน โอ้ อ่าโอเคพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิได้อ่าจบพิธีหรือว่าแห่ทางกองตุ้มพี่น้องเนาะก็ได้สิ อ่าเข้าสู่ในทางอ่าพระพุทธศาสนาเฮาบัดนี้พี่น้องเนาะโดยจะได้อ่าสวดมนต์พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะโดย อ่าโอเคพี่น้องเนาะ
กระโดด
<laughs> โดย
กับลาบยา ถ่ายทอดสดให้แม่ได้ลูกหลา
โอ้ย
ได้มันยัง
<laughs>
ไผไผบุญก็ขึ้นไผเนาะลูกเนาะ
โดยโดยแมนม่วนพี่น้องเลย อ่ากองตุ้มกองหางกันเนาะบ่อยากหยุด เอ้ย อ่าเนาะเอ้ย
ขอเสียงแหน่
โดยอ่าสู้ๆเด้อ โดยกินบ่น้ำนะน้ำในกินนะบ่
กินยังไม่ได้กินได้ขอตีกองยังไม่ได้กินได้นะ
เอา เอาเอาบ่เอาน้ำบ่ เอาเอาน้ำนี่เอา เอาบ่ น้ำ อ่ะอ่ะให้เพิ่นน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเลย กองห่างเนาะอ๋อน้ำในก็ฮอดบ่ได้กินเลยพี่น้องเลย อ่าทุ่มเต็มที่เลยพี่น้องเลยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะวันนี้ก็บ่เสียงก็สิ อ่าโอเคผมแม่พี่น้องเนาะสำหรับอ่าบ่าวเสียงมามื้อนี้พี่น้องเนาะก็อ่ามา อ่ากับทีมงานพี่น้องเนาะมากับอ่าทางบ่าวยาวเฮาพี่น้องเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีอ่ามอบหมายทางบ่าวยาวพี่น้องเนาะก็กับอ่าทางบ่าวเสียงนํพี่น้องเนาะโดยมานำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดยสำหรับบ่าวเสียงนี่ก็ดีอกดีใจหลายพี่น้องเนาะได้มาเห็นทางอ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาในบ้านหนองมอนแล้วก็ทางบ้านใกล้เฮือนเคียงเนาะเพิ่นได้มา อ่าร่วม อ่าสามัคคีหรือว่าทอดผ้าป่านำกันพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าป้าอ่ายิ่งใหญ่พอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าหรือว่าสามัคคีกัน ดีมากถือว่าอ่าร่วมสามัคคีกันพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสำหรับอ่าพ่อแม่พี่น้องบ้านดงมอนพี่น้องเนาะ โดย อ่าสุดท้ายนี้กับโบเซียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ่าทางผู้ใหญ่เนาะที่ได้มอบหมายทางอ่าในทีมงานเฮาภายในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกันใดก็โบเซียงก็ขอให้ทางผู้ใหญ่จงอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเนาะ โดยจังใดก็มื้อนี้ก็บ่เสียงก็สิได้ อ่าขอตัวลาก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะก่อนอื่นก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้รับชมได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะโดยสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง สบายดี